ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สำหรับทุเรียนที่เรากำลังบ่มอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ผ่านไปแล้ว สาม คืนนะครับ ที่เราทำการบ่มทุเรียนชุดนี้นะครับ สำหรับทุเรียนชุดนี้ในวันที่เราตัดลงมาบ่มนั้น อายุของเขาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้ที่จังหวัดบึงกาฬที่ผ่านมานะครับ ฝนมันตกมากนะครับ เดือนมิถุนายนตลอดทั้งเดือน เราก็เลยทำการตัดสินใจตัดลงมาบ่มเลย เพราะว่าอายุของเขาก็ได้แล้ว ทีนี้เมื่อเราทำการตัดลงมาบ่มได้ สาม คืนนั้น แต่ละวันเราจะต้องมีการตัดขั้วตรงนี้นะครับ ตัดขั้วเพื่อให้น้ำของเขาระเหยออกมาทางนี้ หรือว่าระบายน้ำออกมาทางนี้ ก็จะทำให้การสุกของทุเรียนเหล่านี้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เราทำการตัดตรงนี้ออกมา วิธีการตัดของเรานะครับ เราจะตัดออกเป็นแผ่นบางๆเท่านี้นะครับ เนี่ยบางๆเท่านี้ ตัดทุกวันเลยหรือว่าวันละสองครั้งก็ได้ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เราทำการตัดเสร็จแล้วน้ำของเขาก็หยดลงมาตรงนี้ นั่นก็ ชี้ให้เราเห็นว่าการที่น้ำของเขาระบายเร็วรวมกับการตากแดดอย่างนี้ก็จะทำให้ทุเรียนเหล่านี้สุกเร็วขึ้น ถ้าหากว่ามีพัดลมเราก็เอาพัดลมเป่า